ครับสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนคราชอีกแล้วนะครับวันนี้พามาเที่ยวท้องไร่ท้องนาครับ25 มีนาคมเวลาก็ประมาณสัก 10 โมงกว่านะครับ จะพามาดูพื้นที่อีกหนึ่งแปลงนะครับแต่แปลงนี้โอนไปเรียบร้อยแล้วนะโอนวันนี้นี่แหละ25 มีนาคมนะครับ เป็นแปลงที่ผมกำลังจะ ประสานกับลูกค้าใจดีนะครับพี่ชายใจดีที่ซื้อแปลงนี้ไปนะครับจะแปลงร่างให้เป็นโคกหนองนาโมเดล จากท้องไร่ท้องนาเนี่ยจะแปลงเป็นโคกหนองนาแปลงนี้อยู่ที่อำเภอเมืองลพบุรีนะเป็นแปลงที่สวยอีกหนึ่งแปลงนะครับ เมื่อวันอาทิตย์ ทางลูกค้าของเราได้มาดูไปเรียบร้อยนะครับวันจันทร์ก็รางวัดนะครับคุณอึ่งแกได้มา ประสานไปเรียบร้อยแล้วในการรางวัดแล้วก็ วันนี้ก็ไปโอนที่สำนักงานที่ดินคุณโอ้คุณอึ่งนะครับ กำนันโอ้ที่อึ่งก็ดูแลวันนี้ผมก็มาดูในพื้นที่นะครับ อันนี้นี่โอ้โหสวย เป็นบรรยากาศโอเคนะอันเนี้ย วันนี้ไม่ได้รีวิวขายนะบอกแล้วรีวิวมาเที่ยวนะครับไม่ต้องซีเรียสนะครับ น้ำจะแห้งๆนิดนึงอันนี้เขาเรียกว่าอะไรกระท่อมเถียงนาเหรอ มันอยู่ตรงระหว่างร่องน้ำเนี่ยนะ บรรยากาศโอเคเลย ตอนนี้ผมทำโครงการโคกหนองนาโมเดลให้กับหลายๆท่านนะครับขอบคุณลูกค้าใจดีมากที่เนรมิตจากท้องไร่ท้องนานะครับให้เป็นศาสตร์พระราชานะครับเนรมิตให้เป็นความอุดมสมบูรณ์นะครับ เศรษฐกิจพอเพียงครับ อันนี้ มันก็จะดูแห้งๆนิดนึงเพราะว่ามันเดือนมีนานะครับน้ำมันไม่ค่อยเต็มเปี่ยมแต่เป็นพื้นที่ทำเลดีเอาง่ายๆเลยเปรียบเหมือนผู้หญิงผู้ชายอ่ะไม่ต้องไปแต่งมากดูพื้นเพดั้งเดิมหน้าตาเดิมๆถ้าคนเขามีเค้าโครงโอเคแต่งยังไงก็สวยนะครับปั้นได้พูดง่ายๆนะครับก็เหมือนที่นี่แหละผมเปรียบให้เห็นอย่างนี้เลยนะเค้าโครงเขาโอเคนะครับมีร่องน้ำผ่านข้างหน้าด้วย เนี่ยครับ ชมเพลินๆครับช่วงนี้อยู่บ้านกันส่วนใหญ่ใช่ไหมล่ะผมออกมาตามท้องไร่ท้องนา เห็นใจนะทุกคนเครียดหมดผมยังเครียดเลยนะครับขนาดผมปงหลายอย่างแล้วเรื่องของโรคระบาดนะฮะโควิด -19 นะครับก็อย่าประมาทแล้วกันนะครับ ใช้ชีวิตอย่างไม่วิตกแต่ไม่ประมาทครับ เนี่ยคือบรรยากาศก่อนนะเดี๋ยวพาไปเที่ยวกัน ผมบอกแล้วทุกรีวิวของผมนี่ไม่ได้เน้นขายอะไรนะเป็นหลักหรอกครับนั้นสร้างความสุขนะครับ อันนี้อะไรเขาเรียกอะไรนะแตงโมป่าป่ะ ใช่ป่ะผมเรียกไม่ถูกวันนั้นคุณอึ่งเขาสอนผมอยู่ใช่ไหม น่าจะใช่มั้ง เห็นเขาว่าบางคนบอกทานได้นะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะ ไปเราเดินไปเที่ยวกันเรื่อยๆ ผมที่ระวังที่ผมพูดนี่ผมก็ใส่แมสป้องกันนะหน้ากากอนามัยอยู่นะครับ คือ เชื้อโรคเนี่ยมัน เราป้องกันได้เลยอย่าไปอยู่ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้กันมากอย่าไปอยู่ในแหล่งที่อากาศมันอับอยู่ไปใกล้อย่าไปอยู่ในแหล่งที่ ยังไงอะ เชื้อโรคมันแพร่ได้ง่ายๆอะเราหลีกเลี่ยงอะนะฮะ ป้องกันได้ครับ เนี่ยเข้ามาจากชุมชนประมาณสัก1 กิโลนะเป็นถนน หินคุก ไม่ใช่หินคุกสิเขาเรียกอันนี้หินคุกนะง่ายๆหินคุกมันจะเป็นสีเทาๆหินคุกอันนี้เขาเรียกว่าลูกลังลูกลังจะเป็นสีแดงๆเป็นความรู้นิดๆหน่อยๆเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปดูกัน โอนเสร็จแล้วก็เห็นว่าจะลงมือทำเลยนะครับ ทางเราก็ประสานให้นะครับทั้งหมดรูปแบบอะไรต่างๆท่านใดสนใจอยากทำโคกหนองนาโมเดล ติดต่อได้ครับ เนรมิตท้องนานะครับเป็นสวรรค์บนดิน ตามศาสตร์พระราชาเลยนะครับไม่ได้ทุ่มทุนอะไรนักหนาหรอก นะครับในพื้นที่เราให้มันมีแหล่งน้ำนะครับมีที่สูงมีที่ต่ำมีที่เก็บน้ำมี การปลูกพืชไร่แบบผสมผสานเห็นธงสีชมพูไหม นั่นแหละขอบเขตคุณ โอ้กำนันโอ้เพิ่งปักไปเมื่อวาน ยันนู่นเลย ยันด้านท้ายนู่นเลย นะครับเรารังวัดก่อนโอนนะครับเพราะฉะนั้นสบายใจได้ขอบเขต เดี๋ยวก็จะมีการมาขุดดินนะครับร่องน้ำเป็นรูปต่างๆที่เราต้องการ จะขุดเป็นรูปหัวใจก็ได้นะรูปหัวใจรูป อักษรย่อนะครับบางคนก็เป็นเลข9นะครับ9ไทยนะ ถวายพ่อหลวงเรานะครับมีหลายแบบนะครับบางคนก็ชื่อ A ก็ ขุดเป็นรูปตัว A ภาษาอังกฤษนะพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กอะไรนี้ได้หมดละครับ ขอให้น้ำมันดีดินมันดีแล้วก็การจัดการดีๆนะครับ เรามาอยู่ได้นะครับบางคนก็บอกยังไม่อยู่ซื้อเก็บไปก่อนเสาร์อาทิตย์มาอะไรอย่างนี้มันได้หมด เนี่ย มี5 ไร่นะประมาณ5 ไร่กว่าๆนิดนึง ยันด้านท้ายเนี่ย แค่นี้ก็เสกเงินบนดินได้แล้ว นะครับ เสกความสุขได้แล้วนะครับบางทีมันไม่ต้องอะไรมากหรอกครับ คำว่าพอเพียงหลายๆท่านก็คงอย่างที่บอกนะคือพอในสิ่งที่เรามีนะครับไม่ใช่พอแบบไม่ต้องใช้เงินไม่ใช่นะครับบางทีเงินเนี่ยมันเราหาจากในที่เราได้เนี่ยอย่างในแปลงเนี้ยเนี่ยหน้ากว้างก็ไม่ได้อะไรมาก50 กว่าเมตรเนี่ยโดยประมาณนะก็สามารถมาขุดบ่อเก็บน้ำได้นะครับแล้วก็ บางที่ก็ปลูกบ้านได้เอาดินมาถมปลูกบ้านนะครับทำเล้าไก่ได้นะครับปลูกผักสวนครัวไว้กินเองได้หมด คืออยู่ที่เราเนรมิตอ่ะนะครับพูดง่ายๆเลยเราอยู่ในที่เราเนี่ย1 เดือนอ่ะสมมตินะ1 เดือนนะไม่อดอยากอ่ะง่ายๆโดยไม่ต้องใช้เงินก็ได้นะครับเก็บกินสิ่งที่เราปลูกในสิ่งที่เรากินได้นะครับ เนี่ย ตรงไปนู่นเลยลึกเหมือนกันนะครับเนี่ยเพิ่งรังวัดกันได้ไม่วันนี้วันอะไรวันพุธ ก็ง่ายๆก็ลูกค้า <laughs> ใจดีของเราดูวันอาทิตย์วันจันทร์รังวัดนะครับด่วนเลยแบบด่วนๆเลยนะ วันพุธโอนเลยจองคิวกันแบบคิวรัดเลย เอ๊ะไม่ใช่มาดูวันเสาร์มาดูวันเสาร์นะครับ ไม่ใช่วันอาทิตย์ เห็นร่องน้ำไหม น้ำมันมีนะครับเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เยอะมากอย่างที่บอกมันเป็นฤดูกาลของมัน อันนี้เป็นดินอุ้มน้ำนะข้างบนเป็นดินร่วนข้างล่างเป็นดินเหนียว อันนี้อย่างที่ เตรียมจะทำกันคือเดี๋ยวจะขุดบ่อไมคโครมาขุดเป็นรูปทรงที่เราต้องการเสร็จแล้วก็ทำคลองไส้ไก่คลองไส้ไก่คือเป็นคลองคดเคี้ยวนะครับเอาน้ำไปเลี้ยงพืชพันธุ์ที่เราจะปลูกพืชผักต่างๆนี่แหละ หัวใจมันก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มันมีหลายแบบนะครับลอง search ดูแล้วกันโคกหนองนาโมเดลนะครับหรือเกษตรผสมผสานเกษตรพอเพียงก็ได้เยอะแยะใน Google ใน YouTube เต็มไปหมดนะครับ ท่านใดซื้อที่กับเราจะสนใจให้เราทำก็ได้นะครับ มีกาวาวด้วย ทำตอนนี้เหมาะนะครับ เหมาะยังไงหนึ่งมันเป็นฤดูแล้งนะครับ เหมือนฝนจะตกอะ สมมุติว่าฝนจะตกพรุ่งนี้นะครับเรารู้ว่ามันจะตกเราไม่ได้ทำอะไรสมมติมันจะตกตอนเที่ยงคืนสมมตินะ 5 ทุ่ม 55เราไปหาภาชนะมาลองทันไหมล่ะ ทั้งที่รู้ว่ามันจะตกเราไม่เตรียมการมันก็ไม่ทันฝนตกมาเราก็สูญเสียรองน้ำไม่มีอะไรจะรองนะครับแต่ถ้าเรารู้ว่าฝนมันจะตกพรุ่งนี้วันนี้เราไปเตรียมหาภาชนะถ้วยถังกระมังหม้อโอ่งตุ่มต่างๆมาเตรียมไว้รอทำความสะอาดไว้รอนะครับเตรียมไว้เอาไว้รอฝนตกเราก็เก็บน้ำได้ก็เหมือนกันนะครับเรารู้ว่าอะไรจะเกิดล่วงหน้าเหมือนโรคระบาดอะเรารู้เฮ้ยเดี๋ยวมันมาเฮ้ยมันน่ากลัวเว้ยเราป้องกันดินะครับเต็มที่เราทำได้แค่นั้นเอง นะครับมันทำได้อย่างแปลงเนี้ย เดือนมีนาขุดบ่อรอเมษาขุดหล่อบ่อรอนะครับมิถุนาพฤษภามิถุนาฝนตกทำได้เรียบร้อยนะครับเก็บน้ำได้เมื่อเก็บน้ำได้ก็ปลูกพืชพันธุ์ทางการเกษตรได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นผักสวนครัวไม้ยืนต้นไม้ดอกได้หมดนะครับอยู่ที่เราสรรสร้างขึ้นมา อ่ะเนี่ยบรรยากาศ เดี๋ยวฝากติดตามด้วยแล้วกันแปลงนี้5 ไร่ที่เขาเรียกว่าตำบลโคกลำพานอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ ตอนนี้ผมมีอย่างนี้อยู่นะที่ ภายในเดือนนี้เดือนมีนาคมที่ขายท้องนาไปนะครับเป็นการรีวิวขายท้องนาไปแล้วเตรียมปรับปรุงเป็นโคกหนองนาโมเดลนี่เป็น10 แปลงก็ฝากติดตามแล้วกันนะครับ ช่วงนี้ที่มันอาจจะไม่ได้อะไรมากเพราะว่าโรคระบาดมันเยอะนะครับไม่ได้อะไรมากมายคือไม่ได้แบบฟู่ฟ้าเร่งรีบอะไรมากนะครับ ชะลอชะลอนะครับ ถ้าช่วงนี้ใครไม่ได้อะไรมากก็อยู่บ้านครับพักผ่อนอยู่บ้านนะครับคิดว่าวิกฤตคือโอกาสให้เราได้อยู่กันพร้อมหน้าในครอบครัวนะครับ อยู่บ้านพักผ่อนนะครับออกไปมันก็เสี่ยงนะ ผมก็ไม่ไปไหนเลยนะครับทีมงานจะไปไหนที่ ไปพบปะผู้คนเยอะๆก็ให้ใส่แมสนะครับไม่จำเป็นก็อยู่ท้องไร่ท้องนาเนี่ยอยู่คนเดียวนี่แหละมันคงไม่ติดหรอกอยู่คนเดียวอะเปรียบเหมือนท้องนานี่คือบ้านเราอะ มันคงไม่ซวยจัดหรอก ให้กำลังใจอีกอย่างหนึ่งนะคนไม่ถึงที่ตายนะเราป้องกันให้ดีนะครับเราป้องกันให้ดีแต่อย่าไปวิตกจริตวิตกกังวลมากคนมันไม่ถึงที่ตายมันก็ไม่ตายหรอกจริงๆแต่เราป้องกันก่อนนะ คือคนถึงคราวซวยอะยังไงมันไม่ต้องมีโรคระบาดหรอกไม่ต้องมีโควิดมันก็ตายเอาจริงๆอะนะ มันถึงคราวนะครับเพราะฉะนั้น ถึงบอกไงฮะ คนบางคนนะครับนอนหลับไปยังไม่ตื่นก็มีนะครับอยู่ดีอุบัติเหตุพวกพระก็มีนะครับเพราะฉะนั้นอย่าไปวิตกกังวลอะไรมากมายนะครับทำใจให้สบายสบายแต่อย่าประมาทแค่นั้นเองมันป้องกันได้ไม่ใช่ว่าเฮ้ยแล้วแต่ดวงแล้วแต่โชคชะตาคนไม่ถึงที่ตายไม่ตายเดินออกไปในชุมชนมันก็ไม่ใช่นะฮะนะครับพยายามป้องกันตัวเองนะครับป้องกันผู้อื่น รักตัวเองรักคนในครอบครัวรักสังคมรักคนที่อยู่ร่วมประเทศชาติร่วมโลกใบนี้นะครับ เรารู้ว่าเราเป็นเราก็ป้องกันตัว กักตัวเก็บตัวนะครับ มันรักษาได้ไม่ใช่เหรอ มันไม่ได้แปลว่าเป็น100 คนตาย100 คนนี่เพราะฉะนั้นมันรักษาได้เพราะฉะนั้นก็ป้องกันนะครับ ถึงบอกไงเหนื่อยหน่อยนะครับช่วงนี้เศรษฐกิจก็ไม่ดีรู้กันอยู่นะครับสังคมก็ไม่ดีการเมืองก็รู้กันอยู่นะครับยังไม่รู้อะไรเลยจะไปที่ทางไหนนะครับ ก็ไม่รู้อะนะครับแล้วมีโรคระบาดอีกก็ทำกันให้ดีที่สุดแล้วกันนะครับ นี่ให้ดูดินให้ดูดิน ดินดำ ดินพวกนี้มันมี2แบบนะดินร่วนกับดินเหนียวนะครับก็ต้องดูดีๆนะครับ นี่บรรยากาศลูกทุ่งลูกทุ่ง อยู่บ้าน ดูคลิปบอยเศรษฐีนคราชคลายเหงาไป อันนี้มันก็ยังเห็นไหมนะปกติถ้าหน้าฝนนะโอ้โหมันจะเขียวขจีสวยครับที่นี่ทำนาประมาณปีละ2รอบนะ2 ถึง 3แต่ส่วนใหญ่2นี่ก็แย่แล้วเพราะปีที่แล้วฝนมันไม่ค่อยมี อ่ะโอเคครับไงก็ฝากติดตามผมบอยเศรษฐีนคราชกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันแล้วฝากติดตามแปลงนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ โอเคขอบพระคุณมากขอให้ท่านทุกรักษาสุขภาพนะครับร่ำรวยมีเงินทองมากมายนะครับหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะจากผมบอยเศรษฐีนคราชสวัสดีครับ